ลักษณะนะครับที่เขาเขียนว่า bullish divergence bearish divergence hidden bullish divergence hidden bearish divergence เอาง่ายๆเลยนะครับ bullish เนี่ยหมายความว่าผลลัพธ์ของมันคือ bullish bearish ผลลัพธ์ของมันคือ bearish ง่ายๆจับหลักแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้า bullish divergence แปลว่าเปลี่ยนจากเทรนขาลงเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าเป็น bearish แปลว่าเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาลงเห็นนะครับ อ่ะคราวนี้ในกรณีถ้าเป็นการกลับตัว หมายความว่าราคามันก็ทำ new low ปกติของมันนั่นแหละ แต่ oscillator นะครับ หรือ RSI เนี่ย ก็จะมีพฤติกรรมที่ทำฝั่งตรงกันข้าม ข้างบนเป็น new low ใช่ไหมครับ เป็น lower low ข้างส่วนข้างล่างเนี่ย ที่เป็น oscillator เนี่ย ก็จะกลายเป็น higher low แทน มันจะกลับฝั่งกัน ส่วนทั้งบนนะครับ ราคาทำ new high แต่ momentum หรือ RSI เนี่ยนะครับทำ lower high มันจะสลับกัน ส่วน hidden bullish divergence แปลว่าเป็นเทรนขาลง แล้วมันก็จะลงต่อ อันนี้เป็นเทรนขาขึ้น แล้วมันก็กำลังจะขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเราจะมีการเทียบระหว่าง higher low กับ higher low higher low กับ higher low อันนี้ตรงตัวนะครับ เทียบกัน ผมลืมบอกตัวนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือการเทียบกันนะ เทียบกันของสวิงนั้นเลยนะครับ เทียบ1ต่อ1เลยนะ แทนที่ว่าราคาเนี่ยจะต้องรักษาตามกฎของ Dow Theory คือ higher low ต้องไม่ลงมาทำลาย higher low ก่อนหน้า hidden เนี่ย ราคาเนี่ยมันจะตรงเป๊ะเลยครับ คือราคาลงมาที่ higher low ก่อนหน้าเพื่อทดสอบแต่ oscillator เนี่ยมันกดลงไปทำ low ใหม่ เห็นนะครับ ส่วน hidden bearish ก็เหมือนกัน ราคาขึ้นมาทดสอบ lower high ก่อนหน้า แต่ indicator เนี่ยขึ้นไปทำ new high เรียบร้อยแล้ว ความหมายของเขานะครับก็คือว่าราคาขึ้นมาทดสอบ lower high ก่อนหน้า แต่ oscillator หรือ momentum เนี่ยมีความพยายามสูงมาก แต่ราคาไปยังไม่ทะลุโซนก่อนหน้าเลย เพราะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือ แท่งเทียนนะครับ แท่งเทียน confirm สักแท่งหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเป็นแท่งเทียนสวยๆกล้ามั่นใจเขาก็กดหนักเหมือนกันนะ